สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันวันนี้พิกัดที่บ้านสร้างขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ได้พาทุกคนมาดูบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา3 สเต็ปกันนะครับ ที่หน้างานช่างอุกอิกนะครับ วันนี้พาทุกคนมาดูเป็นบ้านขนาด 115 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งมีหน้าบ้านกว้าง 11 เมตรนะครับ แล้วก็ความลึก 10 เมตร 50 นะครับ หน้าบ้านนี้แบ่งออกเป็น 3 ล็อกนะครับ ล็อกแรก 4 เมตร ล็อกที่ 2 3 เมตร 50 ล็อกที่ 2 3 เมตรล็อกที่ 3 3 เมตร 50 นะครับ จากนั้นก็ยื่นหลัง 3 ล็อกนะครับ ล็อกละ 3 เมตร 50 3 ล็อก ก็รวมพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ 115 ตารางเมตร 115.5 ตารางเมตรนะครับ ทุกคนครับ ครับวันนี้ได้พาทุกคนมาดู ซึ่งเป็นเนื้องาน ตั้งเสาทำโครงหลังคานะครับ แล้วก็เทคานนะครับ ตามเนื้องานเป็นบ้านหลังคา 3 สเต็ปนะครับ สเต็ปที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะ ให้ช่างเป็นผู้ให้รายละเอียดนะครับ ครับบ้านหลังนี้ใช้เสาขนาด หน้า 7 นิ้วนะครับ ใช้เสาทั้งหมด 16 ต้น เดี๋ยวเราให้ ผู้รับเหมาทางช่างนะครับ ช่างอุกิจเป็นผู้ให้ ข้อมูลนะครับครับ ช่างอุกิจครับสวัสดีครับผมครับ ให้ข้อมูล FC นะครับ เสาเงื่อนเฮา เป็นเสาขนาดหน้าเท่าไหร่
หน้า 7ครับหน้า7
หน้า 7 นิ้วเนาะ
ครับหน้า7 นิ้ว4เมตรครับ
ครับ ยาว 4 เมตรจากตีนเสา
ครับ
ฮอดปลายเสานี่ 4 เมตรเนาะ
ครับ4เมตร
ครับใส่เบิดไปทั้งเบิดจักต้นครับ
16ต้นครับ 16ต้น
ครับ 16 ต้นเนาะ บาดนี้ เม็ดละเท่าไหร่เสาเฮา
เม็ดละ390
390 บาท
ครับ
เสา16 ต้นนี่เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
เงิน
ครับในรายละเอียด
24,000 กว่าบาทครับ
24,000 กว่าบาทนี่คือในส่วนของเสา
ครับ
ครับบาทนี่4 เมตรนี่ เขาตั้งดินบ่ครับ
ครับครับตั้งดินครับ
ตั้งดินบ่ได้ขุดลงบ่ ตั้งดินเลยเนาะ
ครับตั้งดินบล็อกเสาครับ
ครับ ต้องตั้งดินแล้วก็บอกเสาเลย
ครับ
ครับในส่วนของตรงนี้ ค่าเสานี่20,000 กว่า
ครับ
24,000 กว่าบาท ครับยกเองบ่หรือว่าใส่
ใช้
เครื่องมือจังไดครับ
รถเนียบเช่นครับยกครับ
ใส่เครนยกเนาะ
ครับ
ครับค่ายกเพิ่นคิดจังไดครับ
ค่ายกเพิ่นคิดจังไดล่ะเพิ่นคิดต้นละ 200บ่หรือเท่าใดนี่แหละครับประมาณ2ต้นละ200ครับ
ครับ ยอดรวมกับ 3,000 กว่าบาท
ครับ 3,000 กว่าบาท
3,200 เนาะ
ครับ
ครับให้ รายละเอียดในส่วนของโครงเหล็กนะครับช่างอุกิครับ
ครับเหล็กกล่อง4 คูณ 2นี่มันใส่อยู่20เซนครับ
20 เซน
วัดหัวเสา จันขั้นก็
ใส่
มันต่อ2กับประมาณอยู่70เซนครับ
ครับ
ครับ ประมาณอยู่ 70เซน
แล้วก็ เหล็กแปร
ครับแปรก็60เซนครับแปร
เป็นกล่องไม่ขีด
ใส่แปร 60เซน
กล่อง2 คูณนิ้วหนึ่งเนาะ
ว่าง ครับ2 คนนิ้ว
ครับ รวมค่าเหล็กแล้วเบิดทุกอย่างเบิดทุกขนาดนี่เบิดเหล็กเท่าไหร่ครับ
หมด ทุกอย่างครับนี่ก็ ทั้งปูนทั้งนี่แหละประมาณ
เฉพาะเหล็กนี่เบิดเท่าไหร่
เฉพาะเหล็กบ่ครับเฉพาะเหล็กมัน
54,000ป่ะ
ครับครับแม่น
ครับ50,000กว่าเนาะ
54,000 50,000กว่า
ครับแล้วก็บาดนี้ค่าของโดยรวม
โดยรวมแล้วมันตก140,000กว่าครับ
เฉพาะค่าของ
140,000 ครับ ทั้งค่าของหมดทุกอย่างครับ
ครับ ค่าช่างนี่เฮาคิดจังไดครับค่าช่าง
มันเป็นตารางเมตรครับตารางเมตรครับยกโครงมุงหลังคา
ยกโครงมุงหลังคาเนาะ
ครับตารางเมตร
ครับ
300ครับ
คิดตกค่าตารางเมตรละ 300ครับ
ครับ
งานคานเนี่ยคือเฮาจ้างแยก
ครับงานคานนี่สิเป็นแยกครับ
เจ้าบ้านจ้างแยกขอคิดแยก
ครับ คานน้อยคานใหญ่แล้วแต่สเต็ปของเจ้าบ้านเพิ่นอยากได้ครับ
ครับ แล้วแต่ความ
ครับความครับ
ยากง่ายในเนื้องานพร้อม
ยากง่ายคือก่ออิฐเป็นคานเลยจังซี่นะครับ
ครับก็อิฐเป็นคานหรือว่าเข้าแบบอิหยังซั่นเนาะ
ครับเข้าแบบครับ
ครับ ก็โดยรวมแล้วก็อยู่ประมาณเมตรละเท่าไหร่ครับงานคานเฮา
ตกเม็ด240 50เนี่ยครับแล้วแต่หม่องน้อยหม่องใหญ่ครับ
ครับ แล้ว แต่เนื้องานขั้นสูงขั้นต่ำเนาะ
ครับแล้วแต่เนื้องาน ครับ
ครับ บัดนี้ ตามที่เห็นในเนื้องานตอนนี้คือเบิดค่าของหลายปานใดแล้วครับช่างโอบิ
ประมาณอยู่140,000นะครับ
ประมาณ 140,000 เนาะค่าของ
140,000 ครับ ครับ
ค่าสร้างเฮาก็ว่ากันไปตามสเต็ปเนาะ
ครับผม
ครับเอาเดี๋ยวสิฝาก เบอร์โทรช่างอุกิไว้
ครับ
ครับ ครับขอบคุณช่างอุกิหลายๆครับมื้อนี้ครับครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ผม
เดี๋ยวขอทบทวนรายละเอียดนะครับในสเปคของตัวบ้านนะครับ ครับเมื่อกี้คุยกับช่างไปนะครับแล้วก็เนื้องานคือตั้งเสาทำโครงหลังคาแล้วก็คานนะครับ เสาที่ใช้คือเสาขนาดหน้า7นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูว่าเสาหน้า7จะ มีขนาดเท่าไหร่นะครับให้เปรียบเทียบที่ฝ่ามือนะครับที่ฝ่ามือของตาออสนะครับ10 เมตร10 เส้นนะครับฝ่ามือนี่10 เส้น เสานี่ก็18 เส้นนะครับ เรียกว่าเสาหน้า7นิ้วนะครับ ใช้ทั้งหมดจำนวน16 ต้นนะครับที่เห็นครับจากตีนเสา จากตีนเสาถึงปลายเสายาว4เมตรครับทุกคนครับ นี่ครับใช้เหล็กแกน SD40 น้ำหนัก 6.2 กิโลกรัมนะครับเมตรหนึ่งก็ อยู่ที่390 บาท รวมความยาวของเสา ทั้งหมดนะครับ16ต้นก็ความยาวรวมอยู่ที่64เมตรเมตรละ390ก็ตรงนี้เจ้าบ้านจ่ายไป 24,960 บาทนะครับทุกคนครับ ในส่วนของค่าเสานะครับจากนั้น ในวันยกก็ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับจ้าง เครื่องกลเข้ามายกนะครับในราคา ค่ายกต้นละ200 บาททั้งหมดก็ จ่ายค่ายกไป 3,200 บาทนะครับ ครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูในส่วนของ เหล็กโครงหลังคาครับเป็นดับต่อไปครับใช้เหล็ก ตามภาพที่เห็นครับอาจจะ ดู เหล็กเยอะไปหน่อยนะครับคือ ตรงที่เห็นเหล็ก ข้างล่างที่วางข้างล่างนะครับ ที่วางอยู่บนตัวรัดคอนี่คือเหล็ก ช่างเอาขึ้นไปทำเป็นนั่งร้านนะครับทุกคนครับ เพื่อว่าจะทำตีฝ้ารอบนอกนะครับเห็นไหมครับเหล็กที่โผล่ออกไปช่างก็จะวางแผ่นไม้เพื่อที่จะยืนตีฝ้ารอบนอกนะครับที่เห็นข้างล่างนี่ก็ไม่เกี่ยวกับโครงหลังคานะครับเป็นนั่งร้านนะครับ ครับในส่วนของเหล็ก ที่ใช้ทำโครงหลังคาจริงๆก็ใช้เหล็ก กล่อง4 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับใช้หมดไปทั้งหมด20เส้นนะครับในส่วนของเหล็ก อาเสนะครับที่ใช้เป็นเหล็กอาเสนะครับเป็นเหล็กรัดคอ ใช้เหล็ก4 นิ้วคูณ2 นิ้วไป20เส้น เป็นความหนามิล5นะครับ ก็เจ้าบ้านซื้อเข้ามาในราคา เส้นละ650 บาทนะครับ20เส้นก็จ่ายไป 13,000 จากนั้นก็เป็น เหล็กกล่อง3 นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับความหนามิล2เพื่อที่จะมาทำเป็น จันทันนะครับนี่ครับจันทัน ครับก็ใช้ไปทั้งหมด70เส้นในราคาเส้นละ390 บาทก็จ่ายตรงนี้ไป 27,300 นะครับจากนั้นก็เป็น เหล็กแปรนะครับเหล็กแปรนี่ ช่างใช้เหล็ก2 นิ้วคูณ1 นิ้วนะครับความหนามิล2นะครับ ซื้อมาในราคาเส้นละ240ครับเหล็กแปรนะครับเหล็กแปรนะครับเส้นละ240ใช้ไปทั้งหมดก็60เส้นนะครับ ครับก็จ่ายในส่วนนี้ไป 14,400 บาทนะครับในส่วนของโครงเหล็ก สรุปรวมค่าโครงเหล็กนี่ก็อยู่ที่ 54,700 นะครับค่าโครงเหล็กหลังคา 54,700 ค่าเสารวมค่ายก 28,100 นะครับ จากนั้นมาดูในส่วนของงานคานนะครับทุกคน ครับนี่ครับ คานในส่วนของงานคานนี่คือ คานคอดินกับคานบนเท เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับใช้ความสูง60เซนครับบ้านหลังนี้จะยก พื้นขึ้นมาประมาณ 60-70 เซนนะครับนี่ก็เทคาน60เลยนะครับเข้าแบบก่ออิฐเป็นแบบแล้วก็ ใช้ CPAC เทลงไปเลยนะครับ ครับซึ่งงานคานทั้งหมดนี้ก็ใช้ CPAC ไป3คิวนะครับคิวละ 1,850 ก็จ่ายตรงนี้ไป 5,550 บาทนะครับในส่วนของ งานคานนี่ครับทุกคนครับ ก่ออิฐเทคานเรียบร้อยนะครับ รอปูนเสร็จตัวคานแข็งดีแล้วก็จะอัดดินเข้ามาเลยครับ ก่ออิฐขึ้น3ก้อนนะครับก็จะอยู่ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ60เซนนะครับในส่วนของคานนะครับ ครับในส่วนของ เหล็กที่มาใช้เดินแกนคานนะครับเจ้าบ้านก็จ่ายใช้เหล็ก3เต็มไป35เส้นนะครับในส่วนของเหล็ก ตรงนี้ก็จ่ายไป 5,950 บาท ปอกคาน400ตัวครับทุกคนครับแล้วก็บล็อก700ก้อนที่สั่งเข้ามานะครับ700ก้อน ที่ก่อคานรอบตัวบ้านเลยนะครับ จากนั้นก็มีทราย4คิวหิน3คิวปูน15ถุง นะครับในจ่ายในส่วนนี้ก็ 20,000 นะครับ ในส่วนของงานคานครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูย้อนดูที่หลังคาอีกนิดนึงนะครับหลังคา3 step เดี๋ยวผมจะหามุมที่ มองเห็นหลังคาทั้ง3 step นะครับ นี่ครับ step แรกนั่งหน้าส่ง1.50 เมตร นั่งหลัง ส่ง1 เมตรนะครับ step ที่2นั่งหน้าส่ง1 เมตร ด้านหลังส่ง50เซนนะครับแล้วก็ step ที่3ส่งดั้ง50เซนแล้วก็ด้านหลัง วางบนหัวเสานะครับนี่คือดั้งที่ส่งกันขึ้นมานะครับ นี่ครับเป็นหลังคา3 step ครับสวยงามมากเลยครับ ตามเนื้องานที่เห็นนี่ก็ อยู่แสนกว่าบาทค่าของนะครับทุกคน ครับบ้านหลังนี้เป็นผลงานของช่างอุ๊กอิกนะครับ ช่างอุ๊กอิกรับสร้างบ้านนะครับทุกท่านก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าปรึกษาเรื่องงานปูนงานบ้านได้นะครับที่เบอร์โทร 0826925413 แล้วก็อีกเบอร์ 0610536756 นะครับช่าง อุ๊กอิกรับสร้างบ้านนี่ก็อยู่ที่บ้านกุดจิก อำเภอสว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ครับนี่ครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา3 step เนื้องานตั้งเสาทำโครงหลังคาและก็ เทคานนะครับ ในส่วนของค่าช่าง รับตั้งเสาทำโครงหลังคาที่ตารางเมตรละ300 บาท ตามพื้นที่หลังคานะครับ แล้วก็งานคานนี่ก็อยู่ที่ประมาณ250นะครับ คาน60เซนนะครับซึ่งการรับงานของช่างนี่ก็แล้วแต่เนื้องานนะครับ ถ้า เข้าแบบ หรือว่าผสมปูนเองอย่างนี้ก็ราคาก็จะแตกต่างไปนะครับแต่นี่ก่ออิฐแล้วก็ใช้รถ C-Pack เทเลยนะครับ ครับตามนี้ครับทุกคนครับเสานี่วางพื้นเลยนะครับตั้งพื้นเลยนะครับตั้งพื้นดิน ตั้งบนพื้นดินแล้วก็ก่อบล็อกล็อกตีนเสานะครับเห็นไหมครับ ทั้งหมด16ต้นจากนั้นเจ้าบ้านก็จะช่างก็จะอัดดิน เข้ามาสูง60เซนเลยครับทุกคนครับ ครับจากนั้นก็จะเทคานซอยแล้วก็ เทพื้นนะครับ ครับนี่ตัวจันทันนี่วาง ห่าง1เมตรนะครับทุกคนครับตัวจันทันนะครับวางห่าง1เมตร1เมตรทุก step ของหลังคานะครับแล้วก็แปในส่วนของตัวแปนี่วางห่าง70เซนนะครับ นี่ครับแปวางห่าง70เซนครับทุกคนครับ ครับนี่คือ ในส่วนของรายละเอียดในเนื้องานนะครับ ค่าของที่เจ้าบ้านจ่ายกันตอนนี้นะครับตัวเลขกลมๆก็อยู่ที่140,000 บาทนะครับ 140,000 บาทนี่คือได้เสาตั้งเสาทำโครงหลังคาแล้วก็เทคานนะครับ ค่าของ 140,000 บาทนะครับ ค่าช่าง ยังไม่รวมนะครับเพราะว่า ช่างก็มีการคำนวณค่าแรงเข้ามาตาม ระยะงานตามเนื้องานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม คลิปจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับถ้า บ้านหลังนี้มีความคืบหน้าอะไรยังไงเดี๋ยวทางเราก็จะ อัปเดตให้ FC ได้ชมกันเป็นระยะระยะไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาทุกคนไปก่อนครับไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ